สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนตัวครอบนะครับมาดูตัวครอบครับผม ตัวครอบตัวนี้ครับครอบกุญแจเปิด ประตูนะครับ ไอ้นี่ของเก่านะครับ ของเก่ามันหัก เห็นไหมครับ เดือยมันหักนะครับ ล็อกไมาอยู่ทางนี้ก็หักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดือยที่ล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกชุดกุญแจ นี่ตัวใหม่ผมสั่งมา สั่งทางลาซาด้านะครับ มันบอกว่าแท้ครับมันแต่ก็ไม่ใช่แท้ศูนย์นะครับ เอามาแล้วก็ยังใส่ไม่ได้ครับ ต้องมาดัดแปลงหลายอย่างนะครับ ให้มาดู อันดับแรกที่ผมดัดแปลงก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมร่องตรงนี้นะครับ ปกติมันจะเต็มนะครับ ไม่เป็นร่องแบบนี้นะครับ ไม่ได้ผ่า ถ้าไม่ผ่ามันเข้าไม่ได้ครับ มันจะมาติดตัวนี้นะครับ ติดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสันอยู่ไหมครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ สัน เป็นสัน คราวนี้พอเราใส่ไปมันจะเบียดตัวนี้นะครับ ผมเลยต้องมาผ่าเป็นร่องให้มันวิ่งไปตามสันตัวนี้นะครับ ถึงจะได้ นี่ครับ จุดที่หนึ่งที่ดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวมาดูจุดที่สองนะครับ จุดที่สองมันดัดแปลงตัวไหน ดัดแปลงที่ตัวนี้นะครับ ผมประกอบไปแล้วครั้งนึงครับ ผมก็เลยถอดออกมาใหม่นะครับ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเราก็มาถอด ชุดกุญแจนี้ออกนะครับ มันจะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้นะครับ ของเก่าจะมีลูกยางอุดรูอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ กันน้ำกันอะไรเข้านะครับแบบนี้ แล้วก็เอาแกะลูกยางนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้ประแจจีบนะครับ หรือว่าประแจ ดอกจำปา นะครับ หรือว่าดอกจันก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ไม่ใช่หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์เป็นเบอร์ T30 นะครับ T30 แล้วก็คลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าน็อตตัวนี้เป็นตัวยึด กุญแจตัวนี้นะครับแจเปิดประตู คลายออกนะครับ มันอยู่กับที่แล้วไอ้น็อตนี่มันไม่หล่นไปไหนนะครับ มัน เขาจะล็อกไว้นะครับกันหล่นนะครับ พอคลายออกหมดแล้วก็ครับก็เอาชุด กุญแจนี้ออกได้เลยนะครับ การออกมันก็จะออกยากๆหน่อยครับ ต้องดึงตัวนี้มาสักหน่อยนะครับ ดึงให้มันออกง่ายครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ให้มาดูนี่อีกหน่อยนะครับ ตอนแรกมันเข้าไม่ได้นะครับ เข้าได้อยู่แต่ว่าต้องฝืนเข้า เข้าแบบไม่ตรงเข้าเอียงๆครับ เวลาเข้าเอียงๆแล้วปั๊บตัวนี้มันจะไม่ไปเข้าเบ้าของไอ้ตัวกลไกที่มันไปเปิดประตูนะครับ เปิดปิดนะครับ เราต้องเข้าตรงๆแบบนี้นะครับ เวลาเข้าต้องเข้าตรงๆนี้นะครับ ตอนแรกผมเข้าฝืนเข้าแบบนี้นะครับ ฝืนเอียงเอียงเข้า พอเอียงเข้าปั๊บเดือยตัวนี้มันไม่ไปตรงกับไอ้ตัว กลไกมัน ปิดเปิดประตูนะครับ มันจะเป็นร่องอยู่นะครับ มองไม่เห็นว่าอยู่ข้างในเลยครับมันจะเป็นร่องอยู่นะครับ เวลาเราบีบกุญแจมาตัวเดือยตัวนี้มันเข้าไปในร่องนะครับ ร่องมันก็จะพาเป็นร่องสำหรับใส่ตัวนี้นะครับเวลาเรา บีบกุญแจครับมันก็จะ ทำให้ร่องตัวนั้นนะครับที่มันเป็นไปต่อกลไกมัน ล็อกปลดล็อกประมาณนี้นะครับ นี่ครับจุดที่สองก็คือ เกียร์ตัวนี้ออกหน่อยนะครับประกอบมันออกมายื่นออกมา ผมเจียร์ออกไปประมาณสักครึ่งมิลนี่แหละครับ ถ้าไม่เจียร์ออกเวลาใส่มันจะฝืน มันจะเข้าตรงๆไม่ได้นะครับเข้าตรงๆแบบนี้ไม่ได้มันต้องเอียงแบบนี้นะครับ เอียงแล้วก็บังคับเข้านะครับ โอเคนะครับดัดแปลงอยู่2จุด ทีนี้ก็เราก็มาใส่นะครับ ประกอบนะครับโดยการเอาชุดลูกกุญแจนะครับ ใส่ไปที่ตัวครอบมันนะครับ มันก็จะเป็นเดือยอยู่เห็นไหมครับตรงนี้ เราจะทำเป็นเดือยล็อกไอ้นี่ครับเงี้ยงสองเงี้ยงนี่ครับโผล่มา ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ไปแล้วเราก็กดลงนะครับมันก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์รองรับอยู่เห็นไหมครับ กดเข้าไปมันก็จะแน่นเองนะครับมันก็จะอยู่เองครับนะครับกดไปกึ๊บ ตรงนี้ก็มันก็จะมาล็อกตรงนี้พอดีนะครับไอ้ตัว ของชุดกุญแจตัวนี้ครับมันก็จะมาล็อกบาร์ตัวนี้พอดี โอเคนะครับเราก็ไปประกอบ ก่อนจะประกอบเราก็ ดูก่อนว่าร่อง อย่าให้เป็นเพื่อนดูใกล้ๆก็เห็นผมให้ดูร่องนะครับ ร่องที่ผมว่า เดือยมันเข้าไปนะครับ ไม่ทราบว่าในเห็นไหม เห็นไหมครับเป็นร่องเป็นพลาสติกเห็นไหมครับตอนนี้ครับนี่ร่องตัวนี้นี่ครับ นี่ครับ เวลาเราบีบกุญแจมันก็จะดึงจะล็อกปลดล็อกนะครับ ประมาณนี้ครับเราก็ตั้งให้มันตรงเลยนะครับเวลา เราใส่เดือยตัวนี้ไปนะครับ ตรงๆมันได้เข้าร่องนะครับร่องมันก็จะพอดีกับตัวหางเดือยตัวนี้นะครับ เราก็ตั้งให้มันตรงโอเคนะครับ ถ้ามันไม่เข้าร่องครับเราก็ไม่สามารถจะล็อกได้นะครับไม่ล็อกไม่ได้ ครับการใส่ก็ ดึงง้างตัวนี้ขึ้นนะครับให้มันเข้าไปตรงๆได้นะครับ ครับใส่ไปตรงๆนะครับ แล้วก็กะดูเอาใส่ความรู้สึกเอาว่ามันเข้าร่องไหมครับ มันเข้าร่องไหม ถ้าไม่เข้าร่องมันไม่ทำงานนะครับมันไม่สามารถจะล็อกได้นะครับ แล้วก็ดูว่ามันเข้าไหมครับเขาไม่เข้าเดี๋ยวก็เราลองเอาลูกกุญแจมา เทสดูนะครับก่อนที่เราจะล็อกนะครับ ปิดไปนะครับแล้วก็ลองเอาลูกกุญแจ ถ้ามันเข้าร่องมันก็จะล็อกได้นะครับ นี่ล็อกได้ครับล็อกแล้วนะครับ เห็นไหมครับล็อกแล้วนะครับ อันนี้ปลดล็อกก็หมุนไปข้างหลังนะครับ นี่นะครับปลดล็อก โอเคนะครับแสดงว่าเข้าล็อกนะครับ เอาล็อกแล้วเราก็ล็อกเลยนะครับ ล็อกคืนนะครับ แล้วก็ขยับตัวนี้มาหาน็อตนะครับ มันก็จะพอเข้ามันก็จะเข้าที่มันก็จะตรงรูเองนะครับ นี่ครับหมุนให้แน่นเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ลองปิดดูใหม่ลองล็อกดูใหม่นะครับ นี่ล็อกเลยนะครับ อย่างนี้ปลดล็อกโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับตอนต้นคลิป รถนี้เป็นรถ Mitsubishi นะครับปาเจโร่นะครับปี 2009 นะครับ ผมได้สั่งไอ้ตัวครอบไอ้ตัวมือจับมาแล้วครับจาก Lazada เราต้องรู้จากปีรถก่อนนะครับแล้วว่าเป็นรถปีไหนรุ่นไหนนะครับ แล้วเราก็ หาใน Lazada นะครับ มันก็จะมีของธรรมดากับของแท้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่แท้ห้างแท้บริษัทแท้ศูนย์นะครับ ก็เป็นแท้ ประเภทหนึ่งนะครับ ซื้อมาแล้วก็ต้องมาดัดแปลงนะครับ ถึงจะใส่ได้นะครับ ถ้าเป็นของศูนย์เลยนะครับ มันก็ใส่ได้เลยไม่ต้องมาดัดแปลงนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝาก เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ